สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบบอยากทำ อี พี นี้มากๆ เพราะว่าหลายคนอะคือ ดี เอ็ม มาถามสำหรับคนที่กำลังเริ่มปั่นผักผลไม้ค่ะ ก็คือเป็นคำถามที่รู้สึกว่าเออหลายคนอะมีข้อสงสัยเหมือนกัน แล้วก็มักจะถามประโยค เอ้ยมักจะถามคำถามแบบนี้มาเออคล้ายๆกันเลย ก็เลยรวบรวมเป็นข้อควรระวังเมื่อเริ่มปั่นผักผลไม้ค่ะ เพราะว่าทุกคนที่แบบเริ่มปั่นก็คือจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ เพราะว่าดีมอะก็คือปั่นมาประมาณเกือบเกือบจะสามปีแล้วอะค่ะ แล้วก็เออมันก็เลยแบบได้เรียนรู้อะไรต่างๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็เลยตอนนี้อาจจะแบบมีทั้งหมดสามข้อค่ะ อันนี้ที่เอ่อที่ทุกคนคิดว่าที่คิดว่าทุกคนน่าจะเจอค่ะ คือตอนนี้มีทั้งหมดที่นึกออกประมาณสามข้อที่หลายคนทักมาเยอะ แล้วก็คิดว่าสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มปั่นผักผลไม้อะน่าจะเจอกันทุกคนค่ะ เดี๋ยวแบบเริ่มข้อแรกเลย ข้อแรกนะคะก็คือ ไม่ปั่นผักผลไม้มากจนเกินไปค่ะ ไม่ปั่นผักผลไม้ มากจนเกินไป หมายถึงว่าแบบ ในครั้งแรกเนาะ อืม เพราะว่าหลายคนอะที่แบบเริ่มปั่นอาจจะอาจจะยังกะปริมาณไม่ถูก แล้วก็พอเวลาที่เราเริ่มปั่นนะคะ แบบบางอย่างอะเราก็ใส่แบบมันมืออะ แต่ว่าพอปั่นออกมา มันอาจจะข้นเกินบ้าง หรือว่าปริมาณมันเยอะเกิน แล้วเราก็กินไม่หมด แล้วเราก็จะรู้สึกแบบไม่แฮปปี้ หรือว่าเอือนๆมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาที่แบบเห็นดิมปั่นในคลิปอะค่ะ ก็คืออันนั้นอะจะปั่นสำหรับ สองถึงสาม คน ก็คือดิมจะปั่นให้พ่อกับแม่ด้วย เอ่อพอปั่นเสร็จ คือตอนใส่อะค่ะ มันจะเต็มโถเลย แล้วก็พอปั่นเสร็จมันก็จะเกินครึ่งโถมา อันนั้นคือกินสามคน หรือบางครั้งก็กินสองคน ซึ่งถ้าใครกินคนเดียว คือมันไม่ต้องใส่ปริมาณเยอะขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ อ่า เวลาที่แบบทานอะ คือสำหรับดิมนะ ดิมรู้สึกว่าหนึ่งแก้วแบบแก้วทรงสูงอะ คือโอเคแล้ว เพราะว่าการที่เรากินทีเดียวอะค่ะ เยอะๆ โดยที่ ซึ่งบางคนอะแบบกินผักผลไม้น้อย แล้วก็อยู่ๆอะอยากจะเริ่มปั่นผักผลไม้เนาะ แล้วก็มากินทีเดียวเลยเยอะ ซึ่งเอ่อร่างกายของเราเนี่ยเวลาที่ได้รับไฟเบอร์เยอะๆทีเดียวค่ะ บางทีมันจะทำให้ท้องอืดได้ แล้วหลายคนอ่ะก็เลยจะงงว่าเฮ้ยทำไมแบบมาปั่นผักผลไม้ แต่ว่ารู้สึกว่าเออท้องอืดอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบบางทีมันอาจจะได้รับมากจนเกินไป หรือว่าบางคนนะคะที่มื้ออื่นๆก็มีผักมีผลไม้ที่แบบทานค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว อันนี้ก็อาจจะลดปริมาณการปั่นผักผลไม้ลงก็ได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงอะค่ะที่ถ้าสมมติว่าใครปั่นแล้วมันรู้สึกว่ามันข้นเกินก็ใส่น้ำเพิ่มได้ แล้วก็ครั้งต่อไปค่ะก็ลดปริมาณลงเนาะ แล้วก็ มีอะไรอีกนึกก่อน ก็คือง่ายๆก็คือสำหรับครั้งแรกอะค่ะยังไม่ต้องปั่นเยอะ แล้วเราก็จะได้เทสรสชาติด้วยว่าสูตรเนี่ยคือโอเคไหม แบบบางทีมันอาจจะ เอ่อเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่าหรือว่าข้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ค่อยๆปรับตามปริมาณที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมเช่นสมมติเรากินปริมาณเท่านี้แล้วก็โอเคขับถ่ายดีก็อาจจะอยู่ที่ปริมาณเท่านี้หรืออาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ได้แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราทานแล้วเรารู้สึกว่าเออมันท้องอืดมันไม่โอเคนี่ก็คือให้ทุกคนรู้ว่ามันเอออาจจะมากไปก็เป็นอะไรที่ครั้งครั้งแรกๆอะค่ะก็อาจจะงงๆอยู่เออเรื่องปริมาณกับสัดส่วนอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่มั่นไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่แบบว่าไม่มั่นใจไม่ชัวร์เนาะแต่ว่าพอทำไปประมาณสัก สามสี่ ครั้งอะค่ะเราก็จะรู้ปริมาณที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วอืมแล้วก็เดี๋ยวต่อไปทุกคนก็จะแบบเป็นมือโปรไปเลย อ่ะทีนี้ข้อที่สองค่ะข้อที่สองอ่ะก็คืออ่าผักผักบางชนิดอะค่ะ ควรนึ่งก่อน ส่วนใหญ่อะคือดิมอะจะบอกอยู่แล้วเนาะในใน story เวลาที่ดิมลงถ้าเกิดว่าวันไหนดิมปั่นแล้วดิมลงเออดิมก็จะเขียนอยู่แล้วว่าใส่อะไรบ้างแล้วก็อันไหนนึ่งบ้างเนาะเอ่อผักที่ควรนึ่งก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าผักบางอย่างอะค่ะเอ่อให้เขาต้องเขาต้องผ่านความร้อนมันถึงจะโอเคกว่าอย่างเช่นสมมุติอืมแครอทเอ่อบรอกโคลี่อย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องผ่านความร้อนอยู่แล้วแล้วก็ส่วนมะเขือเทศอะค่ะที่ที่แบบดิมชอบเอาไปนึ่งก่อนเพราะว่าพอนึ่งแล้วไลโคปีนมันจะเยอะขึ้น แต่ว่าถ้านึ่งอะคือวิตามินซีมันลดลงแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเราอยากได้อะไรเนาะเหมือนดิมอยากได้ไลโคปีนดิมก็จะเอาไปนึ่งพร้อมกับผักอื่นๆด้วยอ่าแล้วก็แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือช่วยให้แบบเราดูดซึมได้ดีขึ้นด้วยอะค่ะ กินกินแบบว่าถ้าสมมติเป็นบรอกโคลี่แครอทอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ควรที่จะกินดิบควรที่จะเอาไปนึ่งก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เป็นแบบประเด็นฮอตฮิตมากที่หลายคนถามมานะว่าทำไมดิมต้องเอาผักเคลไปนึ่งก่อน เอ่อคือดิมอาจจะกินผักเคลบ่อยมากคือจะเอามาปั่นบ่อยมากเพราะว่าตอนนี้คือที่บ้านปลูกแล้วแล้วก็เวลาที่ที่ต้องเอาไปนึ่งอะค่ะเพราะว่าผักเคลเนี่ยเขามีตัวออกซาเลตเยอะซึ่งถ้าเรากินบ่อยหรือว่ากินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราไปนึ่งมันก็จะช่วยลดปริมาณออกซาเลตลงด้วยอ่าแล้วก็เราก็ถ้าสมมติว่ากินสดเลยคือจริงๆก็กินสดได้ค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็คืออยากลดปริมาณออกซาเลตลงแล้วก็กินสดบางคนนะคะจะรู้สึกท้องอืดได้ค่ะก็คือ ดีมอะจะเอาไปนึ่งเนาะที่ที่ที่ใช้นึ่งเพราะว่าหลายอย่างอะค่ะแบบเออทุกคนถามว่าทำไมต้องนึ่งแบบต้มกับลวกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือนึ่งอะมันเป็นการอ่าให้ความร้อนที่แบบน้อยที่สุดถ้าสมมุติพวกต้มลวกอะไรเงี้ยเนาะมันจะเป็นการให้แบบเวลาน้ำเดือดสุดๆอะมันเป็นความร้อนที่สูงแล้วตัวสารต่างๆค่ะเช่นสมมติในเคลมันก็จะมีซัลโฟราเฟนเนาะที่แบบ sensitive กับความร้อนมันก็จะแบบหายไปส่วนถ้านึ่งแค่แบบแป๊บเดียวอาจจะห้านาทีอะค่ะแล้วก็ความร้อนมันค่อยๆเพิ่มแบบว่าไม่ได้สูงมากเออก็คือมันจะยังรักษาพวกสารพวกนี้ได้ จริงๆอ่ะเคยทำคลิปไว้แล้วทุกคนไปย้อนดูได้นะคะ วิธีการทานผักเคลที่แบบดีแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุด มันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่ เพราะฉะนั้นดิมก็เลยจะเอาผักเคลไปนึ่งก่อนเสมอเนาะ เออแต่ถ้าสมมติว่าใครแบบจะกินสดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้กินปริมาณเยอะก็คิดว่าโอเคอยู่ค่ะ อ่าส่วนใหญ่เดี๋ยวเขียน list ให้คร่าวๆก็คือผักที่ดิมแบบชอบเอามาปั่น มันก็คือผักที่ต้องเอาไปนึ่งก่อนเนาะ ก็จะมีพวกผักเคล บรอกโคลี แครอท แล้วก็มะเขือเทศค่ะ อืมส่วนผักสลัดอะไรแบบนี้ถ้าใครแบบใส่ก็ไม่ไม่ต้องเนาะกินสดได้ แล้วก็เนี่ยค่ะส่วนใหญ่สี่อย่างเนี้ยค่ะ ก็จะวนๆๆเอาว่าแบบวันไหนอยากกินอะไรก็สลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็คือดิมจะเอาไปนึ่งก่อน นึ่งแค่แบบเขาใช้คำว่าพอสะดุ้งคือไม่ได้นาน ถ้าสมมตินานเนี่ยสีมันจะเขียวแก่ไปเลยหรือว่ามันจะออกเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลอะทุกคนแต่ว่าผักเคลแบบสมมติเรานึ่งแค่ไม่นานแป๊บเดียวค่ะ มันจะเป็นแบบแค่สีออกแบบเขียวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออแค่พอสะดุ้งเนาะไม่ต้องนานมากไม่งั้นก็สารคุณค่าต่างๆก็หายหมดเหมือนกัน อีกคำถามนึงนะคะที่แบบยอดฮิตเหมือนกันเลยทั้งคอมเมนต์แล้วก็ทั้ง ดี เอ็ม เนาะก็คือว่าปั่นเก็บไว้แบบกิน สองถึงสาม วันได้ไหมเออก็คือคำตอบก็คือไม่ได้แล้วก็ไม่ควรนะคะ ก็คือไม่ ไม่ควรปั่นเก็บไว้เนาะไม่ควรปั่นเก็บไว้ไม่ควร ไม่ควรปั่นเออไม่ควรปั่นเก็บไว้ ทาน เพราะว่าเวลาที่เราปั่นนะคะพวกวิตามินเอนไซม์ต่างๆอะค่ะมันสามารถที่จะแบบสูญเสียหรือว่าหายไปได้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้แนะนำคือปั่นเสร็จทานเลยดีที่สุดอืมหรือว่าแบบไม่ควรไม่ไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงคือส่วนใหญ่ดิมปั่นปุ๊บเทปุ๊บดิมก็กินเลยไม่เคยแบบเก็บไว้ข้ามคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำทานเลยค่ะดีที่สุดเพื่อที่จะแบบได้พวกวิตามินเอนไซม์ต่างๆได้แบบว่าเต็มที่เนาะเพราะว่าไหนๆเราทำแล้วเราก็แบบอยากได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะวิธีการปั่นเอออันนี้เป็นอันนี้เป็นทริคเล็กๆก็คือ เวลาที่เราใช้เครื่องปั่นนะคะ เราอ่ะควรที่จะปั่นให้แป๊บเดียวที่สุดเพราะว่าเครื่องปั่นเนี่ยมันก็จะมีความร้อนใช่ไหมคะเวลาที่แบบปั่นเพราะฉะนั้นนะคะเวลาปั่นถ้าถ้าให้ดีที่สุดเลยเนาะก็เลือกเอ่อเครื่องปั่นที่มีแบบการปั่นที่ที่แรงนิดนึงแล้วก็เวลาปั่นนะคะก็คือสมมุติเรากดปั่นใช่ไหมแป๊บเดียวไม่กี่วิสักสองสี่ห้าวิแล้วก็แล้วก็บิดกลับมาเนาะแล้วก็เป็นเป็นระยะอะค่ะแล้วก็ค่อยปั่นอีกรอบนึงทีละแป๊บเดียวอืมจนจนมันละเอียดก็ไม่ได้นานมากค่ะเพราะถ้าเครื่องปั่นความแรงมันสูงๆมันก็แป๊บเดียวเนื้อมันก็เนียนแล้วเออก็คือหมายถึงว่าไม่ได้แบบอยากให้ทุกคน เปิดปั่นแล้วก็แช่นานๆเป็นแบบ ส สามสิบ วิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมันก็จะเกิดความร้อนขึ้น แต่ว่าถ้าสมมติเราปั่นแบบเป็นจังหวะเงี้ยค่ะ มันก็ยังไม่ได้ทันร้อนเนาะแล้วก็เออมันก็เป็นวิธีที่สามารถรักษาวิตามินต่างๆได้ เพราะว่าเหมือนวิตามินซีอะไรเงี้ยเขาก็จะเซนซิทีฟกับความร้อนด้วย อืม เอ่อแล้วก็ อ๋อแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ได้แบบต้องกังวลขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆอ่ะคือการที่เราปั่นผักผลไม้ทานนะคะมันก็คือดีอยู่แล้วกับตัวเราเนาะจริงๆความร้อนจากเครื่องปั่นเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงเท่ากับการที่เราเอาไปลวกไปต้มไปผัด แต่ว่าเวลาทุกคนอ่ะกินผัดผักหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็คิดว่าเอ้ยได้กินผักได้ประโยชน์เนาะแต่ว่าไม่ได้มาคำนึงว่าเอ้ยจริงๆอ่ะการที่เราไปทอดเอาไปผัดอ่ะความร้อนมันสูงกว่าอีกเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากให้มาซีเรียสมากว่าเอ้ยปั่นแล้วความร้อนมันจะสูงมากไหมอะไรเงี้ยคือจริงๆความร้อนมันน้อยกว่าการที่เราเอาแบบเอาไปผัดอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะก็คือกินไปเถอะค่ะไม่ว่าจะแบบวิธีไหนไม่ว่าจะเป็นกับข้าวหรือจะเอาไปปั่นอ่ะคือดิมว่าดีหมดหมายถึงว่า เอ่อวิตามินอะไรอาจจะไม่ได้เหมือนกันเหลือเท่ากันหมดแต่ก็คือดีกว่าเราไม่ทานเลยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ไฟเบอร์อืมก็คือแบบอย่าไปซีเรียสกินไปกินไปได้ทุกทุกอย่างอะค่ะอืมประมาณนี้เนาะแล้วก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะที่เกี่ยวกับการปั่นผักผลไม้เนี่ยก็คือคอมเมนต์ได้เลยก็เดี๋ยวจะแบบทำคลิปมาทยอยตอบเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ที่แบบเริ่มหัดปั่นผักผลไม้นะคะเพื่อดูแลตัวเองอยากจะบอกว่ามันดีมากๆเนาะก็ค่อยๆปรับไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอสูตรที่แบบชอบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมกับเรานะคะเพราะว่าวงการนี้เข้าแล้วแบบออกยากมากแล้วก็พอปั่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปกินพวกน้ำหวานเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีดีกับตัวเองแล้วก็ กินกินตอนไหนอ่ะก็คือจริงๆอ่ะแนะนำให้ทานตอนท้องว่างก่อนอาหารเพราะว่าตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาลจากมื้ออาหารหลักแต่ว่าส่วนผสมที่ใช้ก็ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหผลไม้หวานมากอันนี้ก็ไม่โอเคเนาะก็คือเราจะต้องเลือกด้วยอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ้อตอนนี้ค่ะคือดิมทำสูตรฟรีไว้ก็คือเป็นสูตรที่มีสี่สูตรก็คือเป็นสูตรที่ดิมใช้แบบปั่นผักผลไม้ปั่นปั่นผักผลไม้บ่อยๆเออแล้วก็อาจจะมีพวกข้อควรระวังตามที่พูดไปเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้สูตรฟรีนะคะลองเอาไปปั่นดูก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะหรือว่าเดี๋ยวดิมเขียนแปะไว้ใต้คลิปเนาะเป็นแบบเป็นไลน์ให้จริงๆอ่ะคือเป็นไลน์น้องผักแหละแต่ว่าแอดมาได้ค่ะแล้วก็พิมพ์ว่าขอสูตรฟรีแล้วเดี๋ยวดิมอาจจะส่งให้เพราะว่าสูตรมันเป็นไฟล์เอ่อเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไฟล์สูตรให้เดี๋ยวจะแปะเอ่อไลน์ไว้ข้างใต้นะคะข้างใต้คลิปแล้วก็ทุกคนก็สามารถแอดแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะว่าขอสูตรฟรีเดี๋ยวจะส่งให้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เท่านี้ค่ะใครมีคำถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ